มาดูเรื่องของการเดินหน้าพัฒนานะครับระบบรางนะครับโครงการรถไฟฟ้าสายใหม่ๆกันบ้างนะครับแน่นอนครับปีนี้เดี๋ยวจะมีอีกหลายสายนะครับที่เตรียมจะเปิดให้บริการนะครับส่วนอีกหนึ่งสายนะครับที่ได้รับการอนุมัติลงทุนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคือโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลต้องบอกว่าสายนี้ก็ถือว่าเป็นสายสำคัญนะครับเป็นการเชื่อมกรุงเทพฝั่งตะวันออกกับตะวันตกไว้ด้วยกันแล้วก็จะเป็นศูนย์กลางนะครับในการเชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายอื่นๆอีกเจ็ดสายโดยมูลค่าลงทุนนะครับสูงเกือบ
อา ค่ะ
ห้าหมื่น ล้านบาทครับโดยทางรองนายกรัฐมนตรีนะครับดรสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ระบุนะครับว่าทางคณะกรรมการจัดระบบการจราจรทางบกหรือว่าคจร.ล่าสุดเองนะครับมีมติเห็นชอบหลักการผลการศึกษาความเหมาะสมของโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลแครายลำสาลีหรือบึงกลุ่มครับโดยมีการมอบหมายนะครับให้ทางสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรบรรจุแผนการพัฒนาโครงการนะครับไว้ในแผนแม่บทระบบขนส่งทางรางในกรุงเทพและปริมณฑล โดยโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลนะครับมีระยะทางเนี่ยยี่สิบสองกิโลเมตรมีทั้งหมดยี่สิบสถานีด้วยกันครับการเดินรถก็จะเป็นรถไฟฟ้าโมโนเรลนะครับวงเงินงบประมาณรวมกันนะครับ สี่หมื่นแปดพันสามร้อยแปดสิบหก ล้านบาทก็แบ่งเป็นงานก่อสร้างนะครับงานโยธาเนี่ย สามหมื่นสี่พันหกร้อย ล้านบาทค่าเวรคืนที่ดิน เจ็ดพันสองร้อย ล้านบาทส่วนที่เหลือนะครับก็จะเป็นค่าจัดจ้างที่ปรึกษาโครงการ โดยถ้าดูผลการศึกษาเองนะครับก็บอกว่าโครงการนี้ถือว่ามีความเหมาะสมมากๆนะครับจากพัฒนาทั้งระบบทางด่วนและก็ระบบขนส่งมวลชนนะครับบนแนวเส้นทางเดียวกันคือมีทั้งทางยกระดับแล้วก็จะมีตัวระบบรางควบคู่กันไปนะครับโดยปัจจุบันเองนะครับเส้นทางนี้เนี่ยขาดโครงข่ายทางนะครับที่รองรับการเดินทางด้านทิศตะวันตกกับทิศตะวันออกของกรุงเทพซึ่งโครงข่ายระบบทางด่วนนะครับตามแนวสายทางนี้เป็นการเชื่อมต่อพื้นที่นะครับระหว่างฝั่งตะวันตกกับฝั่งตะวันออกเข้าด้วยกันนะครับนอกจากนี้นะครับโครงการนี้ก็ถือว่าจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของระบบขนส่งทางรางด้วยเพราะว่าจะเป็นจุดเชื่อมต่อนะครับไปยังรถไฟฟ้าสายอื่นๆและก็ระบบรางอื่นๆถึงเจ็ดสายด้วยกันก็จะมาเชื่อมต่อนะครับกับโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงสายสีชมพูที่แยกแครายมาต่อกับสายสีแดงนะครับที่แยกบางเขนแล้วก็ไปต่อกับสายสีเขียวที่แยกเกษตรด้วยส่วนสายสีเทานะครับก็จะมาต่อกันนะครับที่ทางต่างระดับศรีรัชนอกจากนี้ก็ยังเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีส้มแล้วก็สายสีเหลืองที่แยกลำสาลี โดยที่ประชุมเองนะครับก็มีมตินะครับให้ทางกระทรวงคมนาคมนะครับมอบหมายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งรฟมนะครับการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยทางการทางพิเศษแห่งประเทศไทยและก็กรมทางหลวงเร่งดำเนินโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลนี้นะครับ ซึ่งถ้าดูกันนะครับอย่างที่บอกไว้ว่ามันเป็นโครงการสายสำคัญนะครับมีรถไฟฟ้าแล้วก็จะมีโครงข่ายระบบทางด่วนขั้นที่สามสายเหนือตอนทดแทน เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง แล้วก็ อี ดับเบิลยู Corridor หรือว่า East West Corridor ด้วยนะครับอันนี้ก็จะวางแผนร่วมกันนะครับทำให้เกิดผลกระทบระหว่างการก่อสร้างน้อยที่สุด รวมทั้งทำการก่อสร้างนะครับฐานรากนะครับของโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลอันนี้ก็จะทำควบคู่ไปกับการก่อสร้างทางด่วนทางพิเศษด้วยโดยรูปแบบของโครงการนะครับก็จะมีทั้งตัวรถไฟฟ้าและก็ทางด่วนใช้พื้นที่เกาะกลางร่วมกันนะครับของถนนประเสริฐมนูกิจหรือว่าเกษตรนวมินทร์นั่นเองระยะทางเนี่ย ห้าจุดเจ็ด กิโลเมตรโดยทางด่วนนะครับก็จะใช้เสาต่อหม้อเดิมนะครับที่สร้างไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ คือถ้าใครขับรถผ่านเกษตรนวมินทร์เนี่ยจะเห็นอยู่แล้วนะครับว่ามีเสาต่อหม้อเดิมอยู่แล้วส่วนตัวรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลนะครับอันนี้งานก่อสร้างก็จะสร้างโครงสร้างขึ้นมาใหม่ระหว่างเสาต่อหม้อของทางพิเศษเพื่อที่จะลดผลกระทบด้านการก่อสร้างและก็ปัญหาการจราจรด้วยนะครับทำให้การก่อสร้างนั้นเร็วขึ้น นอกจากนี้ครับที่ประชุมนะครับยังมีมตินะครับเห็นชอบรายงานการศึกษาแนวทางการพัฒนาอุตสาหกรรมระบบรางและก็อุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องเพราะว่าผลการศึกษาเองนะครับพบว่าประเทศไทยถือว่ามีความเหมาะสมนะครับในการตั้งโรงประกอบรถไฟขึ้นในประเทศเพราะว่าตอนนี้เราก็มีความพร้อมนะครับมีปริมาณความต้องการรถไฟฟ้ามากพอทำให้เกิดการประหยัดต่อขนาดการผลิตหรือว่า Economy of Scale นั่นเองรวมทั้งมีผู้ผลิตชิ้นส่วนในประเทศที่มีศักยภาพด้วยนะครับซึ่งการจัดตั้งโรงประกอบขึ้นในประเทศนะครับทำให้รัฐบาลสามารถซื้อรถไฟในราคาที่ถูกลงนอกจากนี้นะครับก็ยังเกิดการลงทุนนะครับในอุตสาหกรรมที่ต่อเนื่องด้วยเกิดการจ้างงานขึ้นในประเทศก็มองว่าตอนนี้เราถือว่ามีความพร้อมแล้วนะครับแล้วก็จะช่วยยกระดับนะครับเรื่องของการคมนาคมขนส่งในประเทศไทยนะครับให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นด้วยฮะ
อืม